โอเคครับ วันนี้เราจะมาเปิดงานแข่งกันอีกรอบครับวันนี้ นี่คือ อันนี้ครับด่านมาต่างๆมากมายที่อุปสรรคทุกอย่างจะต้องผ่านไปให้ได้ครับ และนี่ก็คือด่านที่ยากที่สุดในโลกครับ อันนี้แค่ด่านทดสอบนะครับ โอเค ทุกคนจะต้องเอาสิ่งของที่งัด
ไม่ให้ทุบหินเรียบๆออกเหรอ
นี่ครับ โอเค
พี่ก้อง
ทุบได้
พร้อมหรือยัง
พี่ก้อง
ไม่ให้ทุบ ไอ้ไผ่มันก็ทำผิด
อ้าวแล้วทำไมของไผ่ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
เดี๋ยวไอ้ไผ่ก็จะโดนไง โอเคครับ
พี่ก้อง
อยากทุบก็ทุบไปไปหุบปากไป ไปครับ เปิดแล้วครับ ตอนนี้คุณก้องได้เปิดขึ้นมาแล้วครับ
อะไร
เปิดการแข่งแบบไม่จำกัดครับ จนกว่าจะมีคนมาชนะครับ โอเค ใช่ คือรอบคัดตัว แต่ว่าถ้ารอบอะไรยาม่าเนี่ย คือรอบเดียวก็คือแพ้เลยครับ
ลิทยิลิยามา
พี่ก้องอย่าบังอ่ะ
อะไรคิดไปเองเดี๋ยวพี่
เลย
เดี๋ยวหากันครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
กดไม่โดน
อะไร
พี่ก้องครับทำไมผมกดผมมันเล็กอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยทำไมมันเลยอ่ะ
บ้านมันฟักเกอร์ คุณก้องได
เปิดแบบไม่จำกัดใช่ป่ะ
้ชนในพายครับ โอ้ยโอ้ย เห็นพี่ปะ
เห็นฟองอากาศอยู่นะ
อุ้ยทำไมมันกระโดดเลยทุกทีเลย
โทษพี่ไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้พี่หายตัวไปแล้ว
อ้าว ตก มันลื่นอ่ะ
คิดไปเองเลยพวกมึงอะขนาดพี่ยังกระโดดได้เลย
พี่ก้องครับผมกดผมมันเล็กอ่ะ ผมกดไม่โดนหลายครั้งแล้วเนี่ย
ของพี่ก็เล็กไผ่
โอเคครับ มาใครอยากให้พี่ปรับมา เอามาให้หมด
อ่ะเล็กเล็กเล็ก ไม่อยากให้มันใหญ่กว่านี้
ก็เอามาดี อย่าบน แล้วตัดไปตอนที่เด็กมากันครบ โอเคครับ มาหลังจากที่ปรับอะไรให้เด็กครับ ตอนนี้ก็มีเด็กคนหนึ่งที่ผ่านมาได้สัก2ด่านครับ นั่นก็คืออลิซ่านั่นเองที่ตกด่าน2อย่างงงๆเงาๆครับ ให้เวลาจนถึงมืดครับ
โอ้ ใครผ่านไปได้แล้วให้อะไร
ถ้าผ่านได้ก็จะได้ไปต่อครับ แล้วก็จะได้ไปลุ้น20 Emerald ในเกม
โอ้
10 เอ็มมาเล่าไม่ใช่
20 แล้วเพิ่มราคามาแล้ว เห็นเด็กกากเกิน โอเคครับ ถ้าอันนี้เป็นสีกลางคืนหมดเมื่อไหร่ก็คือจบครับนาฬิกาครับ เดี๋ยวครับ ผมจะให้ป้ายไว้ครับ ติดของไหมครับ โอ้อลิสครับ อย่าเพิ่งครับ อลิสอย่าเพิ่งครับ ตั้งสมาธิกันครับ เดี๋ยวผมเอาครับ เอาวางไว้ก่อน โอเค
โอ้ยตก
กระโดดเลยนะ
อย่าเพิ่งครับ โอเค อย่าเพิ่งครับ กระโดดนะครับ อันนี้ครับ ไม่มีแอดมินรบกวนครับ เพราะแอดมินหายตัวอยู่ครับ อลิอย่าก้มอลิก้มกระโดดไม่ได้ อันนี้ต้องวิ่งครับอันนี้ต้องวิ่งครับอันนี้ ตกครับเสียใจด้วยครับด่านสอง เริ่มแล้วครับความมืดเริ่มครอบงำแสงสว่างดูนาฬิกาได้เลยครับ ถ้ามันมืดใกล้มืดหมดเมื่อไหร่ก็คือจบครับถ้าพระจันทร์มาชี้ตรงกลางครับคือหมดเที่ยงคืนครับ ถ้าไม่มีใครผ่านก็รอเดือนหน้าครับ
โอ้เดือนหน้าเลยเหรอ
ไม่ครับเดือนหน้าไม่ครับ
เดือนหน้าประเทศไทย
โอ้โหครับโอ้โหแอดมินกระโดดหมุนซ้ายหมุนขวาได้เลยครับ แอดมินบอกมันโคตรง่ายครับสำหรับเด็กกระจวกกระเจี๊ยกอย่างแอดมินครับ
อุ้ย
ตีกันเอง
ตีผมอีก
โอเคครับอลิส เห็นขนแกะสีน้ำตาลที่อลิสกระโดดป่ะนั่นแหละถ้าอลิสเหยียบถ้าอลิสกระโดดไปถึงใช่ไหมให้อลิสถอยหลังไปเหยียบขนแกะสีน้ำตาลมันจะไม่ลื่น
ไผ่นี่ที่เปิดให้เราก็จะมีคนมาตี
พวกมึงนี่โคตรรันทดเลยครับ เฮ้ยพวกมึงหลบดิ บอกให้หลบแอดมินอยากตายไหม โอเคไปไหนก็ไปแอดมินทำที่เหยียบให้แล้ว โคตรเดือด่าเลยพวกนี้ โอเค โอเคครับตอนนี้ก็ไผ่เฮ้ยทีละคนดิอย่าแย่งกัน
บัง
ใครจะดูใครจะเสียสละดูก่อนโอเคอลิสมาก่อนครับนะไผ่ก็จะโดดตามเขาทำไมนะ เสียไปหนึ่งครับโสมน้ำหน้าครับบอกแอดมินไม่ฟังเองบอกแล้วครับต้องเสียสละมีคนเสียสละอลิสครับ อันนี้ต้องกระโดดแบบธรรมดาครับหรือว่าจะกระโดดไปเฮ้ยเหยียบอีกนิดเดียวตก
ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อน
โอเคครับตอนนี้คุณไผ่ก็ยังถึงด้านเดียวอย่างเดียวเลยครับโคตรเก่งครับ ครับอันนี้ครับอันนี้ต้องพยายามถอยหลังเฮ้ยถึงนี่เฮ้ยโอ้อลิสกระโดดเร็วเกินครับเสียใจด้วยครับอลิสดูพี่พออลิสเหยียบใช่ไหมอลิสก็ต้องถอยหลังมาเหยียบขนแกะอีกรอบหนึ่ง
อ๋อเข้าใจละ
ไม่งั้นอลิสจะไม่สามารถเร่ง speed ได้อลิสต้องไปเหยียบขนแกะแล้วอลิสก็วิ่งขึ้นมาก่อนอีกทีครับโอเคตอนนี้ครับเวลาผ่านไปไม่นานก็ทำให้
แต่ว่าลีก็ผ่านไปด่านสองนะไผ่ยังไม่ผ่านเลย
มันลาวไก่
ผมผ่านไปด่านสองครั้งหนึ่ง
เอ้ย ไม่ใช่นับไม่นับโคราชนับตอนที่เปิดแข่งนี้ไม่มี ไผ่ไม่
ผมเปิดแข่งเมื่อกี้ผมเข้าแต่ผมตก
เมื่อ กี้หาอะไรเมื่อกี้มึง
ตอนน้ำแข็ง
เอ้ยมึงโม้เถอะมึงทำไม่ได้เถอะดูเขานี่ดูอลิสครับอ๋อนี่ครับอลิสมาถึงด่านสองแล้ว เฮ้ยอลิสจะก้มเนี่ยอลิสยิ่งก้มอลิสจะยิ่งทำให้อลิสหงายง่ายอลิสเห็นพี่อลิส เฮ้ยล่วงโอ้โหอลิสไปวิ่งกระโดดอะดิไผ่มาถึงแล้วครับไผ่มาถึงเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เดินโง่ล่วงครับตอนนี้เวลาใกล้หมดแล้ว
ต้องลื่นอ่ะ
เวลาใกล้มืดเต็มที่แล้วครับ
ทำไมมัน
ถ้าดวงจันทร์ชี้ตรงกลางเมื่อไหร่ก็คือหมดครับ
ด่านที่สองมันเป็น ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอทำไมมันลื่น
เอออะไรวะ ด่านที่สองเขาก็ต้อง เรื่องพร้อมกันเลยครับ
ร่วมกันเลยไหม
ไม่รู้จักกระโดดแล้วถอยหลังไว้พวกเนี้ยมันกระโดดอย่างเดียวเลย
เดินผ่านเลยเหรอ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับตอนนี้ จะมีใครที่สามารถไปชิดภูเขาฮีโร่บายได้หรือไม่
ไปครับไปสิ
ถึง
ไปสิ
ผัดกันดู
มัวแต่เร่งอะไผ่พี่ก็ตก
คนหนึ่งยืนดูอยู่ตรงเหล็กเฮ้ยคนหนึ่งยืนดูอยู่ตรงเหล็กนะเว้ยไอ้แป้นเหยียบเนี่ยอีกคนนึงก็เดินไปเลยเขาจะได้ไม่ต้องสน
มาแล้วผ่านด่านที่พี่อลิตกแล้ว
ครับยังครับมึงยังเน็ตไม่ดีนะครับ
มาแล้ว
ครับเอาละครับเอ้ยเดี๋ยวจะรอดิครับพี่ว่าให้รอก่อนไหมครับนี่ครับคนยืนคือต้องดูข้างๆครับให้ดูได้แค่นี้ครับโอเคไผ่มาถึงคนแก่ครับไผ่มาถึงคนแก่แล้วเฮ้ยถอยหลังนะครับเชียร์ผม เอาว่ะวิ่งครับวิ่งวิ่งกระโดดเลยครับ วิ่งกระโดดเลย กระโดดเฮ้ยถึงครับไผ่รอดมาครับถึงด่าน3แล้วด่านท่อนแท่นหมุนครับแท่นลื่น
ผ่านได้
โอเคครับด่านต่อไปเขาจะต้องวิ่งมากระโดดเหยียบสลามครับ ล่วงไปแล้วครับ
ผมจำได้ต้องกระโดดตรงไหน
ตรงทอดครับ
ผมรู้แล้วพี่ก็บอกผมจำได้
โอเค
ผมไปนาน
ตอนนี้ครับไผ่ทำสถิติได้แล้วครับผม เดี๋ยวเขียนไว้ให้ก่อนครับสตีฟครับ S T E V E ครับ
ใจชน
สตีฟครับ ใกล้หมดเวลาแล้วครับผม เดี๋ยวตัดไปตอนที่มีขนครับ
ไปกระโดดไปหายายใช่ไหม
โอเคครับ ไม่ใช่ครับด่านนี้ครับคุณจะต้องวิ่งมาจากตรงบล็อก3ครับวิ่งกระโดดมาเหยียบสลามแล้วก็ไปเกาะใยครับ เนี่ยอลิสวิ่งอลิสเนี่ยอลิสลงมาดิอลิสลงมาตรงบันไดเลยแล้วอลิสคอเจอท็อตอลิสกระโดดเลยตรงเนี่ยท็อตเนี่ยกระโดดนั่นแหละต้องวิ่งเร็วๆด้วยนะไม่เร็วไม่ได้นะครับ
พี่ก้องครับทำไมมันลื่นอ่ะ
อ้าวโตครับตัดรอครับ ผ่านไปนานแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีเด็กที่จะสามารถพิชิตด่านสุดท้ายได้เลยจะมีใครที่ได้ไปพวกเขาฮีโร่บายได้หรือไม่ ติดตามจะตัดแป๊บ ไปคิดว่าโอเคครับตอนนี้ก็มีคุณเคซี่อลิซาครับที่จะได้ไปเวกัสครับแล้วตอนนี้ครับคุณไผ่
ไม่ใช่เวกัสภูเขา
ไม่ใช่พูดผิดเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ตอนนี้ครับคุณไผ่ยังงองแงงถึงด่านหนึ่งครับโอ้โหคุณอลิสถึงเรียบร้อยครับอย่าพึ่งครับ เดี๋ยว mark ไว้ก่อนครับว่าคุณ
ดีด้วยคุณผ่านมาตรฐาน
ยินดีด้วยครับคุณผ่านมาตรฐานนะครับคุณอะไรนะอลิซ่าเฉยๆละกันรำคาญชื่อมันโอเคครับไปครับไปต่อครับ
ถ้าเกิดลิตกนี้ได้มาเริ่มใหม่ตรงนี้
ตอนนี้คุณได้สุ่ม lucky block 2 รอบแล้วครับคุณอลิสฮะ
พี่ก้อง ฟังก่อนถ้าลิตตายอลิตกก็มาเริ่มใหม่ตรงนี้ได้ใช่ปะ
ไม่ได้ ก็คืออลิสผ่านมาตรฐานเฉยๆแต่ว่าอลิสได้สุ่ม lucky block 2 รอบแล้วแต่ว่าถ้าอลิสเล่นจบเกมนี้อลิสจะได้เป็น3แล้วก็มีสิทธิ์ไปลุ้นอีก20 emerald ที่ภูเขาฮีโร่บายครับ มูลค่า กี่บาทวะ ประมาณ500-600 กว่าบาทครับ พูดจริงไม่ได้ขี้โม้ครับไอ้ไผ่มันเติมเงินกับเซิร์ฟพี่ไปบาทแล้วครับ
ก็ไปขึ้นบันไดได้แล้ว
โอ้โหตื่นเต้นตรงไหนอันนั้นมันง่ายๆง่ายๆนี่เสียใจด้วยครับ เอ้ยอีกนิดเดียวครับเหลืออีกไม่กี่วินาทีครับ
แต่ว่าลิก็ได้สุ่ม lucky block ก็ดีแล้วแหละ
แต่แล้วคุณก็จะไปภูเขาฮีโร่บายในวันพรุ่งนี้ตอนกลางคืนเนี่ยครับ
ก็ยังดีกว่าไม่ได้
มันใกล้เที่ยงนะถ้าอลิสวิ่งมาแล้วอลิสเข้าไปในนั้นก่อนอลิสก็คืออลิสทัน อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีก10 9 8ปิด โอ้โหอลิสเกือบแล้วมึงเอ้ย โอเคเสียใจด้วยครับหมดรอบแล้วครับตื่น เพราะว่าเที่ยงตรงๆครับ
กลับเหรอ
ไม่ต้องอลิสก็ไปต่อไงก็คือได้โอกาสอีกโอกาสหนึ่ง โอเคครับ
ต้องลักกี้บอกเลยไหม
ยังไม่เปิดสุ่มเดี๋ยวรออลิสก่อน อลิสครับยินดีด้วยครับคุณได้ผ่านมาตรฐานครับเป็นเราจะจดชื่อเป็นอะไรวะอลิสอะไรนะที่มันจดสถิติลืมแล้ว ไม่ใช่
อลิซ่าไง
มันทำไง
ไม่ได้ถามชื่อ
พี่ถามว่า
สถิติอะไรอ่ะ
อะไรวะที่มันเป็นอะไรวะอินสตาแกรมมาที่เป็นสถิติบันทึกระดับโลกอะ
ใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยวสร้างบล็อกเพชรเลยนี่แท่นเงินแท่นทองครับ
กล้องครับ
สำหรับผู้ที่ทำลายสถิติโลกได้ครับ
กล้องครับ
ตั้งแม่งไว้ตรงไหนดีวะอะไร
ผมขอไม้หน่อยดิ
ไม่ให้
ผมเก็บไม้ไว้ในกล่องแล้วมันก็หาย
อดก็คืออดแค่นั้นแหละ ขึ้นมาครับนี่คือ แท่นสถิติโลกครับโอ้โหคุณก้องถึงกระทำครับอลิสครับเป็นสาวคนแรกที่ผ่านมาตรฐานใน Minecraft กับเกมที่ชื่อว่าเกมโหดท้าหัวเหลี่ยมครับ
เกมโหดท้านินจาไม่ใช่
หัวเหลี่ยมมึงอย่ามานินจาเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์โดนแบนอีกรอบหนึ่งโอเคครับ
พี่จะได้ครับต่อทำไม
พี่ก้องเขาบอกว่าอย่าไอ้นั่น
เขาบอกให้ทุบได้
ใครบอกให้ทุบ
กล้องครับตอน
ทุบอะไร
ไอ้บล็อก นี่ครับเนี่ย
อลิสแต่ทุบได้พี่ให้แค่อลิสทุบได้คนเดียว
ทำไม
อ้าวก็ไอ้ไผ่ทุบไปแล้ว โอเคครับ
ทุบได้ปะ
ได้ สถิติ โลก
รู้ไหม
คุณครับ GRACSY Gracie อลิซาครับ หญิงคนแรกครับโอ้หญิงคนแรก ที่ ผ่าน มาตรฐาน หัว หัว เหลี่ยม เอ๊ะภาพมาตรฐาน นักกระโดดเถินวิหาร นัก กระโดดเงินเฉยๆครับ แต่ว่าถ้าไผ่ทองนี่ก็คือไผ่จะได้เป็นคนแรกครับที่เล่นจบเกมของ เกมกระโดดครับ ได้ไปแล้วครับอลิสเห็นเส้นทองป่ะอลิสเห็นแท่งทองป่ะไอ้เพชรอะเพชรอะ เออเห็นป่ะ นั่นแหละมาดูได้ครับ
ต้องครับเป็นเสียงอะไรอ่ะ
เกมตาพี่เองอะมันดัง
ต้องครับ ตรงไหนเหรอ
โอเคครับ ใครที่อยากเห็นผลงานของตัวเองครับมาดูได้ที่แพงเพชรครับว่าจะเป็นที่จดประวัติศาสตร์ของคนที่ทำได้คะแนนดีครับ ดูดิว่าบอกเพชรอะ
อ๋อนั่นไงล่องหนอยู่ ไม่เห็นชื่อ
อัดหัวโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปถามอลิสครับไปถามความรู้สึกครับเดี๋ยวถือไมค์ไปด้วย แป๊บหนึ่งครับ เอาไมค์แม่งเป็นท็อตแล้วกัน ไหนว่าลิซ่านี่ครับอลิซ่าครับ มานี่ครับมาใกล้ๆครับ เร็วครับ เร็ว5 4เร็วงั้น ไม่ใช่อลิสมาใกล้ๆพี่จริงๆอ่ะตัวจริงอ่ะ เร็ว ตัวจริง โอ้มึงเออบอกเร็ว เร็ว ครับจะถามความรู้สึกตรงๆนะครับเพราะตอนนี้อัดอยู่ครับอลิสครับคุณรู้สึกยังไงกับการผ่านครั้งนี้ครับครับบอกเลยครับ
ดีใจ
บอกดังๆเลยวะ
ดีใจ
แล้วไงต่อครับ
รู้สึกดี
พูดในนี้ดินี่คือ
ดีใจ
แล้วก็
ไม่มีแล้ว
โอเคครับ
ดีใจ
ผมขอเชิญคุณมาที่แท่งเพชรนะครับ
ค่ะโอ้ยขอโทษค่ะ
มาที่แท่งเพชรตรงนี้ครับไอ้พายมึงออกไปเลย มานี่ดิ ขึ้นมาครับ ขึ้นมาดิ เนี่ยเหยียบตรงนี้หันหน้ามาครับ คุณอลิครับเป็นคนทำลายสถิตินักกระโดดได้ครับกระโดดโชว์นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ใครที่ติดตามอย่าลืมกด Subscribe ครับบาย